C G N T V.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านพบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งนะครับผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีพระวจนะที่เราจะนำมาไข้ควรแบ่งปันศึกษาในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบสอง
มัทธิว บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง
พระเยซูเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้า ทรงขับไล่พวกซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้น ทรงคว่ำโต๊ะคนรับแลกเงิน และทรงคว่ำม้านั่งของคนขายนกพิราบ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเรา เขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่พวกท่านมาทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อย พากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร และพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย แต่เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่า โฮสนาแก่บุตรของดาวิด พวกเขาก็ไม่พอใจ จึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่คนพวกนี้ร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า พระองค์ทรงทำให้คำสรรเสริญออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม พระองค์ทรงจากพวกเขาไป และเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี พอรุ่งเช้า ขณะเสด็จกลับไปยังกรุง พระองค์ทรงหิว และเมื่อทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่งอยู่ริมทาง ก็ทรงดำเนินเข้าไปใกล้ และไม่ทรงพบสิ่งใดบนต้นนั้นนอกจากใบ จึงตรัสกับมะเดื่อต้นนั้นว่า จงอย่าเกิดผลอีกต่อไป ทันใดนั้น ต้นมะเดื่อก็เหี่ยวแห้งไป เมื่อบรรดาสาวกเห็นก็ประหลาดใจ พูดกันว่า ต้นมะเดื่อเหี่ยวแห้งไปทันทีได้อย่างไรนะ พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าเพียงพวกท่านมีความเชื่อ และไม่ได้สงสัย ท่านไม่เพียงจะสามารถทำแบบเดียวกับที่เราทำกับต้นมะเดื่อ แต่ถ้าท่านทั้งหลายจะสั่งภูเขาลูกนี้ว่า จงลอยขึ้นและเคลื่อนไปลงทะเล ก็จะเป็นไปตามนั้น ทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้
พี่น้องครับในบทนี้นะครับมีทั้งหมด สิบสาม ข้อนะครับที่ได้ฟังได้ยินกันไปเรียบร้อยแล้ว ผมขอตั้งชื่อว่าพระเยซูกำลังเขย่านครศักดิ์สิทธิ์ เขย่านครศักดิ์สิทธิ์โดยอะไรครับโดยการที่พระเยซูเองพระองค์ชำระพระวิหาร พระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเห็นนะครับได้บอกกับพวกเราว่าพระเยซูทรงเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า และทรงขับไล่บรรดาผู้ที่ซื้อขายในบริเวณพระวิหารหรือพระนิเวศนั้น พี่น้องครับแท้จริงแล้วเนี่ยอาชีพการค้าขายหรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับจริงๆแล้วมีความจำเป็นเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าในพระวิหารนะครับผู้คนเนี่ยก็จะมานมัสการพระเจ้าแทบทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลใหญ่ๆสามเทศกาลนะครับก็คือเทศกาลปัสกาเทศกาลเพนเทคเซแล้วก็เทศกาลอยู่เพิงสามเทศกาลนี้นะครับเป็นไฟบังคับ เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ชายชาวยิวทุกคนนะครับเขาจะต้องขึ้นไปที่พระวิหารที่เยรูซาเล็มเพื่อที่จะทำการถวายบูชา และผู้ชายชาวยิวไม่เพียงแต่อยู่ในบริเวณแผ่นดินปาเลสไตน์เท่านั้นนะครับอยู่นอกแผ่นดินโพ้นทะเลอยู่ที่ไหนต่อที่ไหนในละแวกนั้นที่เดินทางมาได้นะครับเขาจะต้องเดินทางกลับมาสู่เยรูซาเล็มซึ่งเป็นนครของพระเจ้า แล้วพระเจ้าพระเยซูก็เขย่าเยรูซาเล็มในตอนนี้ครับ พี่น้องครับการแลกเงินการขายสัตว์เมื่อกี้ผมได้กล่าวไปแล้วคือเขาอำนวยความสะดวกเขาผิดตรงไหนครับพระเยซูถึงจะต้องไปคว่ำโต๊ะแลกเงินทำให้การบริการการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยมันผิดพลาดไปหมดถามว่าทำไมคำตอบก็คือว่ามีอยู่สองประการหนึ่งใช้สถานที่ที่เป็นบริเวณของคนต่างชาติครับมาทำมาค้าขายจริงๆแล้วเนี่ยคนต่างชาตินะครับพระเจ้าเปิดโอกาสให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามานมัสการพระเจ้าในบริเวณลานของคนต่างชาติ ในพระวิหารเนี่ยจะมีลานของผู้ชายชาวยิวนะครับจะมีบริเวณที่สำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็มีบริเวณสำหรับคนต่างชาติเขาใช้พื้นที่ตรงนี้ครับมาในการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันนะครับมาซื้อขายกันมาแลกเปลี่ยนเงินตรากัน นะครับอันนี้คือประการแรกครับแทนที่พระนิเวศของพระเจ้าลานสำหรับคนต่างชาตินั้นจะมีไว้สำหรับอธิษฐานพระเยซูได้ตรัสไปแล้วนะครับว่าเพื่ออธิษฐานเพื่อการนมัสการพระเจ้าแต่พวกเขาเนี่ยเอามาใช้เป็นซ่องโจร อันนี้คือประการที่สองคือซ่องโจรซ่องโจรคืออะไรครับก็คือการเอารัดเอาเปรียบนะครับการที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจเนี่ยแบบไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะว่าเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปทำให้คนที่มาถึงแล้วเนี่ยก็จำยอมครับอยู่ในภาวะจำยอมโดนเหมือนกับมัดมือชกครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพของพระวิหารนะครับในสถานการณ์นี้ในขณะนั้น พี่น้องครับคำถามก็คือว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะเลือกทำดีในเดียวกันนะครับไปเบียดบังกับผลประโยชน์หรือสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือความหมายของการอธิษฐานความหมายการนมัสการพระเจ้าพี่น้องจะเลือกอันไหน ดูเหมือนว่าถ้าดูผิวเผินนะครับจะมีความรู้สึกว่าเราบริการพ่อค้าบริการคนที่ทำมาค้าขายคนที่แลกเงินอยู่ตรงนั้นบริการชาวบ้านชาวเมืองเห็นไหมครับก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นที่ซ่อนอยู่นะครับเป็นการซ่อนเร้นก็คือการเอารัดเอาเปรียบ การคดโกงและสถานที่นั้นควรจะเป็นสถานที่ต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ที่พระเจ้ากำหนดไว้แต่ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น ในชีวิตของพวกเรานะครับพี่น้องครับไม่ใช่แค่ภายนอกที่เราจะให้ดูสวยดูดีเป็นที่พึงพอใจแต่ในขณะเดียวกันครับเราซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้มีไหมครับในชีวิตของเราขอให้พระเยซูเราต้องขอให้พระเยซูชำระชีวิตของเราบางคนอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างในคริสตจักรหรือบางคนอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมาะสมพี่น้องครับดูเหมือนภายนอกผิวเผินแล้วดูดีแต่จริงๆแล้วข้างในก็เป็นอะไรที่เป็นซ่องโจรทั้งสิ้น พี่น้องครับอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในชีวิตของเรานะครับประการต่อไปครับเราเห็นชัดเจนว่าพระเยซูสาปต้นมะเดื่อถ้าเราอ่านตอนนี้นะครับเราจะพบว่าต้นมะเดื่อนั้นมีแต่ใบไม่มีผลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้นมะเดื่อเนี่ยเขาออกลูกนะครับปีละหลายหนในภาษาจีนเนี่ยคำว่าต้นมะเดื่อเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่มีดอกแล้วก็มีผลเลย แท้จริงแล้วช่วงเวลาการออกดอกของเขาเนี่ยมันสั้นมากครับ มันมีใบนะครับแล้วดูเหมือนว่าจะมีผลเลยแต่มีระยะการออกดอกสั้นมากเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่คาดหวังได้ว่าเมื่อคนคนหนึ่งนะครับเดินเข้าใกล้ต้นมะเดื่อเนี่ยเขาจะต้องหวังว่าจะได้กินต้นมะเดื่อบ้างแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นฤดูมะเดื่อสุกจริงๆก็ตาม พี่น้องครับพระเยซูได้เปรียบเทียบนะครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้ว่ามะเดื่อนั้นก็คืออิสราเอล อิสราเอลเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกแต่ไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นเขาต้องถูกทิ้งให้เหี่ยวแห้งถูกสาปให้มันตายตั้งแต่ต้นจนถึงรากเลย ประการต่อไปครับที่เราเห็นเป็นคำสอนในตอนนี้ก็คือความเชื่อครับพระเยซูกำลังสอนความเชื่อ ความเชื่อที่สามารถย้ายภูเขาออกไปได้ความเชื่อที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอนครับไม่ใช่เรามีความเชื่ออย่างเดียวและเราจะทำการย้ายภูเขาได้แต่เราเชื่อในอะไรครับเราเชื่อในผู้ใดครับคำตอบก็คือว่าเราเชื่อในพระเจ้า เราเชื่อพระเจ้าถ้าเราเชื่อพระเจ้าว่าพระเจ้าสามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้พระเจ้าก็จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้ต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอให้เราจำไว้นะครับว่าพระเยซูเขย่าพระวิหารเขย่ากรุงเยรูซาเล็มพระเยซูเขย่าชนชาติอิสราเอลนะครับเราจะเรียนรู้ว่าตั้งแต่บทที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั้นจะเห็นพระเยซูท้าทายบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในวันต่อๆไปให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ข้าพงหลายได้มีโอกาสในการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าและรู้น้ำพระทัยของพระองค์สิ่งที่พระเยซูทรงสอนทรงตรัสขอพระเจ้าได้อวยพระพรพี่น้องที่รักในการที่จะได้รับประโยชน์รับฟังพระสุรเสียงของพระองค์และแก้ไขชีวิตของข้าพงหลายให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด ทูลขอพระพรของพระองค์มาถึงท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดว่ารายการนี้น่าสนใจนะครับและรายการของ cgntv ผมเชื่อแน่ว่าน่าสนใจทุกๆรายการครับถ้าพี่น้องต้องการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากท่านปรารถนาที่จะสื่อสารกับเรานะครับส่งคำติชมของท่านหรือส่งความประทับใจของท่านนะครับใน YouTube Facebook ของ cgntv Thailand ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ